บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะส่วนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 317 นะคะ จัดให้แบบโปรจัดหนักค่ะ3ต้น100 บาทเป็นฟอร์มไซส์กระถาง4นิ้วนะคะแล้วก็ค่าจัดส่งนะคะเหมา 49 บาทได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะ F กี่ต้นก็ได้ลูกค้าจ๋าจะ3ต้นก็ได้6ต้นก็ได้หรือ9ต้นก็ได้นะคะแม่ค้าก็คิดรวมให้นะคะ3ต้น100 บาทเช่นกันแล้วก็จะบวกค่าจัดส่งเข้าไปอีกนะคะ49 บาทเท่านั้นค่ะที่ส่วนของเรานะคะยังคงจะส่งเหมือนเดิมค่ะแพ็คจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะซึ่งคลิปนี้นะคะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคมค่ะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมนะคะ แล้วก็ช่องทางติดต่อแอมจะขึ้นไว้นะคะที่มุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 บ้านนะ บอนสีค่ะสะดวกโทรได้เลยหรือถ้าใครสามารถแอดไลน์ได้จะดีมากๆเพราะว่าบางครั้งลูกค้าอาจจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากดูต้นไม้ที่แม่ค้าจัดส่งให้สำหรับลูกค้าแบบนั้นจะดีนะคะแล้วก็มีประโยชน์กับลูกค้าค่ะใครสามารถแอดไลน์ได้แอดไลน์มานะคะจะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรหรือจะเพิ่มเพื่อนด้วย QR Code นะคะที่อยู่มุมล่างด้านซ้ายมือก็ได้นะคะลูกค้านะชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะพาไปรับชมไม้สวยๆค่ะใน EP ที่ 317 นี้กันเลยค่ะ ป้ายชมพูสวยๆนารีบุรพาค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนค่ะใครชอบงานกอจัด3ต้นเลยนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะก็เป็นพญามนนะคะโทนสีน้ำตาลเข้มๆเม็ดชมพูสวยๆเลย พิเศษสุดคือว่าพญามนจะเป็นงานกอนะ1กระถางได้ไป2ต้นค่ะเอาไปทำงานกอสวยๆได้เลยค่ะ นะคะพญามนงานกอนี้แอมมีประมาณแค่ 4-5 กระถางเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าปราสาททองค่ะเป็นไม้โทนแดงนะคะแดงแบบแดงเข้มๆเลยอ่ะลูกค้าจ๋าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้ฟอร์มสวยแล้วรากเดินดีค่ะปราสาททองนะคะจัดให้ในแบบว่าคุ้มมากลูกค้าใครจะรับปราสาททองไปทำงานก่อก็ได้นะ3ต้น100 บาทค่ะใครชอบไม้โทนชมพูต้องต้นนี้เลยลูกค้าหลวงปู่ใหญ่ค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะลูกค้ารับหลวงปู่ใหญ่ไป3ต้นแล้วไปจัดงานกอได้เลยลงกระถาง8นิ้วลูกค้าไม่ต้องรอเขาแตกหน่อแนะนำแบบนี้ค่ะรับ4นิ้วไป2กระถางก็ได้3กระถางก็ได้นะคะไปจัดงานกอสวยๆได้เลยค่ะหลวงปู่ใหญ่ค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชรค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะศิลาเพชรนะชุดนี้ที่จัดให้ใน EP ที่317นี้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนค่ะ ศิลาหุ้มทองค่ะจะออกโทนสีน้ำตาลเม็ดชมพูนะความสูงอยู่ระดับ13เซนค่ะ สำหรับต้นนี้ค่ะชมพูอมม่วงค่ะม่วงมงคลค่ะความสูงที่คัดให้อยู่ที่ประมาณ13เซนจ้า กาบต้นนี้นะคะมีชื่อว่าราศีตุลค่ะแล้วก็น้องจะด่างช่วงกาบนะคะวันนี้ก็นำมาจัดเป็น ไม้นะคะจัดชุดที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยค่ะ3ต้น100บาทเลือกให้ครบ3ต้นนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าซับอุดมค่ะเป็นไม้โทนหน้าเข้มนะคะ ฟอร์มสวยค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ใบหนามากๆจ้า ปิ่นรัตค่ะนะคะวันนี้ก็นำมาจัดเป็นโปรให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะกระดูกสวยมากจ้าลูกไม้ทรงใบพัดกัดสีแดงค่ะตัวนี้เป็นไม้ที่ทรงคอมแพคกัดสีสวยนะก็นำมาจัดให้ด้วยนะคะแจ้งรหัสในการสั่งซื้อแอมมานะลูกไม้ใบพัดกัดสีแดงจ้า ลูกไม้หน้าเข้มด่างขาวนะคะรหัสในการสั่งซื้อเนาะลูกไม้ด่างต้นที่2ค่ะนะคะสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะตัวนี้ใบหนาค่ะด่างสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้จ้า ลูกไม้ต้นที่3ค่ะลูกไม้ต้นที่3นี้จะเป็นใบกลมเม็ดแดงนะคะความสูงที่คัดให้อยู่ระดับ 14-15 เซนค่ะเป็นไม้ใบหนาเม็ดแดงสวยค่ะ ลูกไม้ต้นที่4ค่ะตัวนี้นะเป็นโทนสีน้ำตาลแดงเม็ดชมพูค่ะความสูงที่คัดให้อยู่ที่ประมาณ15เซนค่ะเป็นไม้ใบไทยใบหนาเลี้ยงนอกตู้ได้จ้า ลูกไม้ต้นที่5นะคะรหัสในการสั่งซื้อ EP นี้นะตัวนี้จะเป็นออกโทนสีขาวค่ะกระดูกเขียวตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะถ้าหัวแก่ๆพื้นสีจะมี การเปลี่ยนสีเป็นขาวอมชมพูนะใบหนามากลูกค้าต้นนี้ก็สวยน่าสะสมนะจะรับ3ต้นก็ได้นะคะลูกค้าไปจับรวมงานก่อนเนาะสำหรับต้นนี้นะคะแนะนำนะจ๊ะลูกไม้ต้นที่5ค่ะ ลูกไม้ต้นที่6ค่ะจะออกโทนสีชมพูบานเย็นค่ะตัวนี้เอาไปทำงานกอสวยนะรับสัก2ต้นก็ได้ค่ะแล้วก็รับต้นอื่นอีก1ต้นก็ได้นะลูกค้าตัวนี้แอมแนะนำว่าเอาไปจัดงานกอค่ะจะสวยมากลูกไม้ต้นที่6นะคะความสูงอยู่ที่20เซนค่ะ ลูกไม้ต้นที่7ค่ะตัวนี้เป็นทรงคอมแพคนะมีพื้นสีแดงเข้มๆเม็ดชมพูกระจายทั่วใบแบบนี้เลยตัวนี้ชั้นใบสวยมากน่าสะสมนะคะลูกไม้ต้นที่7ค่ะ มาค่ะไหนๆก็ไหนๆละตั้งใจจะแบ่งปันกันเนาะนะคะต้นนี้แอมก็นำมาแบ่งปันเช่นกันค่ะทองระยะโทนสีแดงกระดูกขาวค่ะนะคะเลือกให้แบบว่าจุใจเลยลูกค้าจะ3ต้นก็ได้6ต้นก็ได้9ต้นก็ได้ซื้อครบ9ต้นแถมอีก1ต้นค่ะนะคะทองระยะค่ะมาค่ะลูกค้าโทนสีเขาจะออกแดงชมพูทั้งใบค่ะตัวนี้ก็จะเป็นมหาเศรษฐีแผลงนะอยู่ในไซส์กระถาง4นิ้วค่ะถ้าชอบเก็บเลยนะคะลูกค้าจ๋ามหาเศรษฐีแผลงค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งค่ะตัวนี้จะด่างช่วงกาบนะคะถ้าใครชอบไม้กาบนะคะสะสมได้เลยค่ะเทพสายรุ้งจ้า ด่างสวยๆค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะเป็นไม้ใบยาวค่ะด่างขาวด่างเหลืองนะคะ มาอีกแล้วค่ะสำหรับต้นนี้เชียร์สุดใจเหมือนกันค่ะคุ้มทรัพย์เป็นไม้ทรงคอมแพคยิ่งโตโทนสียิ่งชัดน่าสะสมเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ สำหรับรายการนี้ค่ะมีชื่อว่ามณีมรกตนะต้นที่แอมคัดให้ก็จะติดป้ายชมพูป้ายเหลืองแบบนี้ไปให้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนค่ะมณีมรกตจ้า ใบกลมเม็ดแดงสวยๆค่ะพัทยาความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนแล้วนะคะสวยแข็งแรงไปอัพกระถางขึ้น6นิ้วได้ทุกต้นจ้า พรพะล่วงค่ะโทนสีดำเม็ดชมพูไซส์เนี้ยที่แอมนำมาจัดเป็น โปรราคาเบาๆใน EP นี้นะความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ12เซนนะคะแจ้งให้ทราบก่อนเนาะพรพะล่วงค่ะมีจำนวนไม่จำกัดสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าจังหวัดนาราธิวาสนะคะเป็นไม้ใบกลมและโตขึ้นไปเขาก็จะมี เม็ดปื้นสีชมพูขึ้นมาเต็มใบนะแนะนำค่ะตัวนี้สีสวยมากจะสวยอายุประมาณสัก4เดือน5เดือนอะเม็ดสีเขาเริ่มแตกแล้วแนะนำค่ะตัวนี้สวยจริงนะคะนราธิวาสค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะโทนสีเข้มๆนะตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แนะนำว่าจัดฟอร์มกอ2ต้นก็ได้3ต้นก็ได้นะคะเชียร์สุดใจเลยลูกค้านะคะเป็นไม้ที่แข็งแรงมากยิ่งโตยิ่งสวยใบหนาปักและใหญ่อลังการค่ะหลวงปู่ทิมค่ะนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซน มาต่อกันที่รายการนี้นะคะก็จะเป็นอาทิตย์อุทัยค่ะสำหรับ EP นี้นะแนะนำเลยอาทิตย์อุทัยก็จะเป็นแบบว่า ต้นคู่นะคะ1กระถางมี2ต้นค่ะลูกค้าสำหรับอาทิตย์อุทัยแอมมีจำนวนจำกัดนะแอมมีมาให้เพียงแค่3กระถางเท่านั้นค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะเป็นไม้ใบกลมลักษณะเหมือนลูกตาลค่ะยิ่งโตยิ่งเปิดด่างสวยนะคะสุริยะทรงกรดค่ะสำหรับสุริยะทรงกรดแอมมีเพียงแค่2กระถางนะคะ แวะมาที่ตระกูลไก่กันบ้างค่ะตัวนี้มีชื่อว่าไก่ตัวนางงามนะคะเป็นไก่เม็ดส้มค่ะความสูงอยู่ระดับ17เซนนะคะสำหรับไก่ตัวงามแอมมีเพียงแค่3กระถางเท่านั้นนะจ๊ะ สำหรับไก่ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีก็นำมาจัดเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าเช่นกันค่ะใครชอบสะสมตับไก่รับไก่ไป2ต้นก็ได้นะคะแล้วก็เลือกต้นอื่นอีก1ต้นนะคะไปเปลี่ยนกระถางขึ้น6นิ้วกันได้แล้วจ้า สำหรับต้นนี้มีชื่อว่าพญามนค่ะเป็นไม้ ใบไทยโทนสีน้ำตาลเข้มๆเม็ดชมพูสวยนะต้นสูงแล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะตัวนี้ลูกค้านะคะถ้าใครเลือกไม่ได้เลยจริงๆลูกค้า แนะนำค่ะพญามนไปจัดงานกอรับ3ต้นในราคา100บาท ตัวนี้เป็นงานกอสวยมากนะคะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติค่ะก็จะติดด่างเหลืองไปแบบนี้ทุกต้นที่แอมคัดให้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะเป็นไม้ด่างขาวด่างเหลืองเม็ดแดงค่ะเพชรสุวรรณโชติจ้า กาบต้นนี้ค่ะจะออกโทนสีน้ำตาลอมแดงนะมีชื่อว่าพรสวงค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนลูกค้ารับ2ต้นแล้วก็รับรายการอื่นไปทำงานก่อก็ได้ค่ะพรสวงนะคะก็นำมาจัดเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีก1ช้อยค่ะ เมืองสยามค่ะตัวนี้ก็จะออกโทนสีน้ำตาลเข้มๆเม็ดชมพูนะคะเมืองสยามความสูงอยู่ที่ประมาณ 16-17 เซนแล้วค่ะใครที่ชอบเลี้ยงนอกตู้อันนี้ต้นนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะลูกค้าฝากเมืองสยามไว้เป็นตัวเลือกอีก1ต้นนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะเป็นไม้ทรงคอมแพคนะคะโทนสีแดงขึ้นเงาเลยลูกค้าสีสหัสนะคะความสูงของชุดนี้อยู่ที่ประมาณ13เซนก็นำมาจัดเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะคะ F ให้ครบ F ให้ครบ3ต้นนะ3ต้น100บาทค่าส่งอีก49นะคะก็จะอยู่ในราคาที่149ต่อ3ต้นเท่านั้นค่ะ ต่อกันที่ไม้โทนแดงต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าหญิงค่ะฟอร์มสูงแล้วนะความสูงอยู่ระดับ16เซนค่ะสำหรับเจ้าหญิงมีจำนวนจำกัดนะมีประมาณ5ต้นเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะต่อกันที่บอนกาบชุดนี้ค่ะต้นสูงแล้วนะคะสูงแบบสูงมากๆเลยลูกค้าพญานาคราชค่ะก็นำมาจัดให้เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าด้วยนะคะใครชอบไหมกาบเลี้ยงง่ายเก็บเลยตัวนี้ออกโทนสีชมพูหวานๆนะคะพญานาคราชค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันค่ะชุดที่จะคัดให้ความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนนะแล้วก็คัดตัวไปป้ายแบบนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ เมืองเกราะเกตมีต้นเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นไม้ด่างสวยน่าเก็บเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่ามิ่งมเหสีค่ะความสูงอยู่ระดับ16เซนต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยลูกค้าจ๋าใครชอบเก็บได้เลยเป็นไม้กัดสีใบบางที่น่าสะสมเช่นกันค่ะนะคะความสูงย้ำแล้วเนาะอยู่ที่ประมาณ16เซนค่ะ มิ่งมเหสีค่ะเทพดาราค่ะเป็นบอนกาบนะคะตัวนี้นะโทนสีบานเย็นกระดูกเขียวสวยค่ะความสูงที่คัดให้ก็อยู่ที่ระดับ13เซนเช่นกันค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่317ค่ะมีต้นไหนถูกใจกันบ้างไหมคะสนใจนะคะลูกค้าจ๋าถ้าใครกลัวลืมก็เขียนรายละเอียดลงกระดาษไว้ก็ได้ค่ะจะเป็นโทรตรงก็ได้นะคะที่เบอร์โทร 083-054-1875 หรือจะใช้เบอร์นี้นะคะ เพิ่มเพื่อนทางแอดไลน์ก็ได้หรือจะเป็น QR code ก็ได้ค่ะสะดวกช่องทางไหนติดต่อสั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมขนส่งทางไปรษณีย์ไทยค่ะ นะคะลูกค้าจ๋า อย่างเช่นต้นตรงหน้านี้นะคะจะมีชื่อว่าอาทิตย์ยิ้มค่ะเป็นไม้ใบกลมนะคะ เม็ดแดงกระดูกเหลืองค่ะตัวนี้ก็สวยน่าสะสมนะคะลูกค้าจ๋าฝากนะคะโปรจัดหนัก3ต้น100บาทจะรับกี่ต้นก็ได้3ต้นก็100บาท6ต้น200บาท9ต้น 300 บาทแถมให้อีก1ต้นแล้วกันลูกค้าจ๋าทั้งหมดมี10ต้นค่ะลูกค้าจะได้ในราคาที่349 บาทนะคะเลือกซื้อเลือกสะสมได้ตามใจชอบเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้านะคะทุกๆบ้านมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะเจอกับแอมใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้บ้านนะบอนสีสวัสดีจ้า